ยายจ๊ะ โสภาทำกับข้าวไว้ให้แล้ว มากินก่อนนะ โสภาอาศัยอยู่กับยายสองคน ยายของเธอตาบอดตั้งแต่ตอนที่ยายของเธอประสบอุบัติเหตุรถชน ยายเป็นภาระให้หลานต้องมาดูแลยายหรือเปล่า อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะยาย หนูรักยายนะ เดี๋ยวหนูไปเรียนก่อนนะ ขับรถดีๆนะ เวลาที่โสภาต้องไปเรียน ยายของเธอจะอยู่กับป้าแจ่มที่เป็นป้าข้างบ้านคอยมาดูแล พอถึงโรงเรียนโสภาก็โดนดุที่มาสาย และเธอก็โดนทำโทษ กี่ครั้งแล้วที่เธอมาโรงเรียนสาย ครั้งนี้ครูจะทำโทษเธอไปก่อน อย่าให้มีครั้งต่อไปอีกนะ ถึงเธอจะบอกเหตุผลไปว่าเธอต้องคอยดูแลยายก่อน แต่ครูก็ไม่ฟังเหตุผลของเธอแม้แต่น้อย สุพิชา เธอเห็นโสภาบ้างไหม เห็นค่ะ บอกว่ามาหาครูหน่อย ครูดวงเพนเป็นครูนาฏศิลป์ ครูดวงเพนรักเล่นดูโสภาเป็นอย่างมาก ทำให้มีคนคอยอิจฉาอยู่เสมอ เดี๋ยววันนี้พวกเธออยู่ซ้อมกันก่อนเลยนะ ครูดวงเพนต้องกลับไปทำธุระ เด็กๆต้องอยู่ซ้อมกันเอง ขณะนั้นสุพิชาก็เข้ามาหาเรื่องโสภา คิดว่าเป็นลูกรักของครูดวงเพนและจะทำอะไรก็ได้นั่นหรอ เราทำอะไร เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เห็นอยู่ว่าอวดดีอ่ะ เธออคติเกินไปหรือเปล่า ขณะที่ทั้งสองตกเถียงกันอยู่นั้น จู่ๆไฟก็ติดๆดับๆ และโสภาก็มีอาการแปลกๆ มึงคิดจะทำอะไรกู มึงคิดจะทำอะไรกู สุพิชาตกใจอย่างมากถึงกับกรีดออกมาและวิ่งออกจากห้องไป โสภาเป็นอะไร โสภา ในตอนนั้นอุ้มก็เดินผ่านเข้ามาเห็นโสภานอนสลบอยู่ เรียกหลายครั้ง
โสภาโสภาตื่นสิ
กว่าจะได้สติ โสภาเธอเป็นอะไร โสภามึนงงแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป ยายจ๋าหนูกลับมาแล้ว ขอบคุณนะคะป้าที่มาดูแลยายให้ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ถึงวันสำคัญของโสภาแล้ว แต่ยายของเธอไม่สามารถไปร่วมงานได้ โสภาขับรถไปตั้งแต่เช้า เพื่อจะได้แต่งตัว นี่มันก็9 โมงแล้วโสภาอยู่ไหน อุ้มเห็นโสภาบ้างไหม ไม่เห็นค่ะครู โสภายังมาไม่ถึงโรงเรียนครูโทรไปก็ไม่สามารถติดต่อได้ครูเริ่มใจคอไม่ดี จู่ๆรูปถ่ายของโสภาก็ตกลงมาป้าแจ่มเริ่มสังหรณ์ใจแต่ก็ไม่ได้บอกยายไป สุพิชาเห็นโสภาบ้างไหมสุพิชาไม่ได้ตอบอะไรไปเหมือนกับว่าเธอไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงของอุ้มที่กรีดออกมาจากห้องแต่งตัวครูดวงเพนได้วิ่งเข้าไปดูถึงกับช็อกไม่อยากจะคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะคือเรื่องจริง โสภา ทำแบบนี้ทำไม ก่อนหน้านั้นโสภาได้มาถึงก่อนทุกคน และสุพิชาที่ด้วยความโกรธแค้นก็เข้ามาต่อว่า ถ้าไม่มีแกฉันคงได้เป็นลูกรักของครูดวงเพนเพราะแกคนเดียวนางโสภา ทำไมเธอถึงคิดแบบนี้ เพราะฉันเกลียดแก ฉันว่าเธอไม่มีเหตุผลนะถอยไป ไม่ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะต่อให้เธอจากอคติกับฉันฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอหรอกนั่นมันคือสิทธิของเธอ แต่ช่วยควบคุมอารมณ์ตัวเองและยอมรับความจริงซะบ้างอย่ามาล้ำเส้นของฉันฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน หลังจากที่โสภาพูดคำนี้จบและเดินออกมาสุพิชาก็ได้หยิบกรรไกรและแทงเข้าที่หน้าอกของโสภา ไม่ ไม่ฉันไม่ได้ทำสุพิชากรีดออกมาแล้ววิ่งออกไป ด้วยความที่เธอตกใจวิ่งเตลิดจนไม่ได้ดูรถให้ดีเธอถูกรถกระบะชนและเสียชีวิตในที่สุด
เมือง Lovely Sakura ยังมีคลิปอีกมากมายให้กับ FC ใหม่ ถ้าดูแล้วชอบก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องด้วยค่ะ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเลย คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย